กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้า ซึ่งเดินทางมาเป็นพิธีกร กราบเรียน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ท่านรองนายกท่านปลัดท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ท่าน กลุ่มสตรีนะครับประธานสตรีรองประธานสตรีตำบลโนนธาตุคณะครู โรงเรียนบ้านกอกโนนแต้และโรงเรียนบ้านโนนธาตุ นักเรียน ที่รัก ท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนและก็ คณะทีมงาน ที่เคารพรักทุกท่านครับ ในช่วงนี้ ใครขอแนะนำ ผู้ที่ เข้าร่วมอบรมในวันนี้ ให้ผู้เข้าอบรมได้รับทราบนะครับ ท่านแรกครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุกับท่านสันกัมปนาวราวันครับ ท่านที่สองครับ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ท่านบุญมาบุญเหลือครับ ท่านต่อไปท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ท่านร้วนแก้วนอกครับ ท่านต่อไป ท่านกำนันตำบลโนนธาตุ ท่านชาวพิรมจิต นะครับและก็เพิ่งเดินทางมาเมื่อกี้นี้ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนธาตุท่านสมพันธ์โพยนอกครับ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลโนนธาตุท่านทวีศักดิ์ชำกลม ท่าน รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ท่านทองม้วนเกียรตินอก ท่านถัดไปนะครับ สบต.แก่นคิดเทมสบต.หมู่ 11บ้านโนนสวรรค์นะครับ ท่านต่อไปครับสบต.หมู่ 6บ้านโคกสูงสบต.ไมมูลเทพครับ ท่านต่อไปสบต.หมู่ 5บ้านกอกโนนแต้สอบต.หนูเผาวงโบราณ ท่านต่อไปสบต.หมู่ 7บ้านโนนสวัสดิ์ ท่านวิไลพีดี ท่านต่อไปท่านสอบต.หมู่ 3บ้านสว่างสอบต.ชดาพรเกียรตินอกเอ้า ท่านต่อไป ท่านสบตหมู่3บ้านสว่างสบตสายทองราชเสนา ท่านต่อไปสบตหมู่1บ้านกอกสบตโมล่าภูล และทางคณะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนนะครับคุณหมอซึ่งมาให้ ดูแลทางด้านสุขภาพในวันนี้ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือท่านแรกครับนางสาวธนิกาสุขสงครามนักวิชาการสาธารณสุข อีกท่านหนึ่งครับนางสาวพิธิดาพิชัยเจ้าพนักงานทันตกรรมทันตสาธารณสุขครับ อีกท่านหนึ่งมาไหมครับนี่ ยังไม่มานะครับยังไม่มาแล้วก็ ถนนครับเป็นพัฒนาชุมชนนะครับ ท่านสว่างมุขละโกษา
ถ้าเป็นไปได้ เก้าอี้ซ้อนกันหน่อยนะ
คุณครูซึ่งติดตามนักเรียนมาวันนี้
มันไม่สวย มันว่างเยอะ
คุณครูชัญญนุชวิเศษธรรมรักษ์ครับครูบ้านกอกนนแต้ คุณครูนักราชิตใจหานครับจากโรงเรียนบ้านโนนธาตุ คุณครูชลพัฒน์มานการจากโรงเรียนบ้านโนนธาตุ และก็ ทางด้านหลังผม หัวหน้าสำนักงานปลัด ครับ ท่านรำไยประดิษฐ์นะครับผู้ที่ ยืนอยู่นี้รายงานเป็นคนสุดท้ายครับ ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุท่าน somchai uthaipradit
ครับ
ครับ ในโอกาสนี้ อีกท่านหนึ่งครับโอ้ยเร็ว มองไปพอดีท่านทางตำรวจประจำ ตำบลโนนธาตุ ตำรวจประจำตำบลโนนธาตุนะครับท่าน ชอบรักภักดี ครับ ในช่วงนี้ก็ เรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ เรียนเชิญครับผม ครับ ลุกขึ้นครับ